เรียนจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้
ประเภทที่หนึ่งคือ
ปัญญาธิกะ
ปัญญาธิกะพุทธเจ้าสร้างบารมีมา
20 อสงไขยแสนมหากัป
20 อสงไขยแสนมหากัป ได้ผ่าน การสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนกี่พระองค์จ๊ะ
500,000 กว่า
ประมาณ500,000 เศษ นี่เนาะโอ้ ไม่ธรรมดานะประเภทที่สองคือ
สัทธาธิกะพุทธเจ้า
สร้างบารมีมายาวนาน
40 อสงไขยแสนมหากัป
ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต กี่พระองค์จ๊ะ
ล้านกว่า
ล้านกว่าพระองค์นะโอ้ล้านกว่าพระองค์ แปลว่ายาวมากประเภทที่สามคือ
วิริยาธิกะพุทธเจ้า
สร้างบารมีมายาวนาน
80 อสงไขยแสนมหากัป
ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต
2 ล้านเศษ
โอ้2 ล้านเศษ คิดดูสิ การมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายาก บางกับไม่มีการมาเกิดขึ้นเลย
ครับ
บางกับก็มีแค่พระองค์เดียว สองบ้างสามบ้าง มากที่สุดก็ห้า อย่างกับที่เราอยู่นี้นี่
ครับ
มีอยู่ห้าพระองค์ผ่านมาแล้วสี่พระองค์
ครับ
พระองค์ที่ห้าคือพระศรีอริยะเมตไตรนี่เอง ไม่มีพระองค์ที่หกเนาะ
ครับ
เฉพาะในกัปนี้ไม่มีต้องไปตั้งกัปใหม่
ครับ
คือโลกก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ เสื่อมสลายกันไปอย่างนี้เนาะ นี่จะ เพราะนั้นไม่มีพระองค์ที่หก อย่างมากก็ห้า
ครับ
ถ้ามีห้าถือว่ากัปนั้นเป็นกัปเจริญเรียกว่าภัทรกัป
ครับ
เรามีบุญมากนี่นะ
สา
โอ้ นี่ผ่านมาพระองค์หนึ่ง กำลังจะเจออีก ข้างหน้านี่นะ
ครับ
อยู่คอยเนาะ นี่
ครับ
พระยุคหน้านี่โอ้โหมหาศาลนี่เนี่ยอย่างที่ยุคนี้นึกไม่ออก กันแล้วกันนี่นะจ๊ะ แค่มีฤดูสบายเนี่ยโอ้สามฤดู
ครับ
ของเรามีฤดูลำบากสามฤดู โอ้
ลำบากกัน3 ฤดู
สามฤดู บางจังหวัดมีอยู่สองฤดูนะ
อ่า
ทั้งประเทศไทยสามฤดูเนี่ย
ครับ
เช่นเมืองกาญเนี่ย
อ่า
มีฤดูร้อน
ร้อน
ร้อนก็ร้อนจิบเป่ง
ครับ
นี่นะโอ้ โอ้ นี่แต่นั่นฤดูสบาย
ครับ
ไม่ต้องทวนนะจ๊ะ
ครับ
เราลุยกันเลย
ครับ
เมื่ออชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ หรือ พระศรีอริยเมตไตรในอนาคต ตามทันไหมจ๊ะ
ตามทันครับ
เราต้องจำคำนี้คู่กับคำนี้นะ
ครับ
อชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ก่อนเป็นพระศรีอริยเมตไตรก็เป็นพราหมณ์ก่อน
ครับ
ชื่ออชิตพราหมณ์ เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้ซึ่งเทวดาได้เนรมิตกายให้เห็น ได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้ซึ่ง เทวดาเนรมิตกายให้เห็นแล้ว ในช่วงที่ พระองค์กำลังจะเสด็จเดินทางไปยังพระราชอุทยานเราคงจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
พระองค์จึงทรงเกิดความเบื่อในชีวิตทางโลก ที่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย โอ้ถ้าจะให้เลือกเอาประเภท ถ้าจะเป็นจะต้องอย่างนั้นแล้วก็ขอมีชีวิตอยู่ แบบสมณะนี่นะ เบื่อ ชีวิต แบบทางโลก ถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็รู้สึกเอื้อมระอาในทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งมวล ที่พระองค์ทรงมีอย่างบอกไม่ถูก
ครับ
บอกเท่าไหร่ก็บอกไม่ถูก พยายามจะบอกก็ไม่ถูก
ครับผม
นี่นะ เพราะในตอนนี้พระองค์ทรงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะออกบวชในเพศสมณะแล้ว
สา
นี่โอ้ แล้วก็ก่อนที่จะออกบวชพระองค์ก็ทดสอบ ว่า เรามีความพร้อมที่จะ ออกบวชไหม
เออ
ที่จะบรรพชาหรือไม่
ครับ
คืออยู่ในช่วงรันอิน อุ่นเครื่อง นี่นะทดลองก่อน เนี่ยลองสักพรรษาอะไรสมมตินี้นะ ก่อนไปหลายๆพรรษาเนี่ยเราต้องมาลองก่อนแต่ถ้า3 วัน 5 วัน 7 วันน้อยไปนะ
งานน้อย
ถ้าบารมีอ่อนๆบารมีอ่อนๆต้องอยู่ยาวๆแต่บารมีแก่ๆอย่างพระองค์เนี่ยเป็นบรมบริษัทอันนี้อยู่สั้นไม่เป็นไร
ครับ ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้ายาวๆกว่าจะรู้สึกเนี่ยเพราะความรู้สึกช้าต้อง อย่างน้อยต้องพรรษาหนึ่ง อย่างนี้นะจ๊ะ ถึงจะเรียนรู้ได้เร็ว <laughs> เอาว่าจะไปเร็วหรือมาช้า <laughs> ช้าที่ครูไปใหญ่นะ เพื่อที่จะทำการทดสอบว่าพระองค์พร้อมไหม ที่จะบรรพชา พระองค์จึงทรง ทดลอง ประกอบความเพียรติดต่อกัน7 วัน
โอ้
นี่ก่อนบวชนะ
โอ้
ทดลอง ด้วยการละความสะดวกสบาย ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็หันหน้ามาประพฤติธรรมเยี่ยงสมณะ
โอ
อ้ย่างที่ตอนเราเป็นนาคธรรมทายาทเนี่ย
อ๋อ
ตามทันไหม
ถ้า
นี่ไงนี่ไงเรากำลังเดินตามรอยท่านอยู่นะ
โอ้
ว่าอยู่ในช่วงทดสอบ ห้ามออกไปก่อนอย่างนี้นะนี่นะ ว่าเราสอบผ่านไหมนี่เนาะ ถ้าผ่านออกบวช ถ้าสอบไม่ผ่านก็ต้องเอาให้มันผ่าน
ใช่
นี่นะจะไม่ได้ไม่มีไม่ได้ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ก็ต้อง
เอาให้ได้
เอาให้ได้นี่จ้ะนี่นะจ๊ะ ทดลอง7 วัน บำเพ็ญสมณธรรมประดุจบรรพชิต
โอ้
หลังจากครบ7 วันแล้ว นี่นะจ๊ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี่นะ7 วันในการบำเพ็ญเพียรอย่างไม่ถอนถอย
โอ้
ใจของท่านอชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ หรือพระศรีอริยเมตไตร ก็ยิ่งมีความแน่วแน่ และมุ่งตรงสวนทางการบรรพชา ออกบวชเพศสมณะมากยิ่งขึ้น
โอ้
ยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งขึ้นแบบจะนับจะประมาณไม่ได้
สา
โอ้7 วันเนี่ยจ้ะ เมื่อพระองค์ทรงรู้หนทางที่แท้จริงของชีวิต ด้วยตัวของพระองค์เองแล้ว อชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตรจึงตัดสินใจที่จะออก มหาภิเนษกรม หรือออกบวชเพื่อแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ในทันที
สา
ดูซิว่าท่านจะขี่อะไรไป
เออ
นี่นะจ๊ะ
ครับผม
อย่างพระสัมมา สัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้พระสัมมาโคดมพุทธเจ้า ขี่อะไรนะจ๊ะ
ม้ากันตปะ
แต่ถ้าอยู่มองโกเลียนี่ ลูกเณรอาจจะขี่ ขี่อูฐก็ได้ อาจจะขี่อูฐออกบวชก็ได้ไม่แน่นี่นะ และอาชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ล่ะ
อ่า
นี่นะจ๊ะ จะออกบวชเนี่ย ท่านไปอย่างไรเห็นนะจ๊ะ ในทันทีที่อชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ออกบวชไปแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เหล่าเทวดา อยู่ในสายตาชาวสวรรค์ตลอด สมมติหัวหน้าฉันจะออกบวชก็อยู่ในสายตาชาวสวรรค์ แต่ว่าไม่ alert เท่า <laughs> ต่างคนต่างอยู่ก็อนุโมทนาอยู่ที่วิมานอย่างนี้เนาะ แต่นี่ไม่ใช่ นี่พระบรมโพธิสัตว์ ออกบวช มหาภิเนษกรมเนี่ย เหล่าเทวดาและมหาพรหม
โอ้
ตลอดหมื่นจักรวาล
โอ้
เห็นไหมจ๊ะ มีสำเนาของภพสาม หลายจักรวาลทีเดียว
โอ้
นี่จึ๊ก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 นี่เนาะ ซึ่งตาก็มีหูทิพย์และตาทิพย์ ก็จะพากันโจทย์จันทร์ โอ้พระบรมโพธิสัตว์ท่านออก มหาภิเนษกรมแล้วออกบวชเพื่อแสวงหาคุณยิ่งใหญ่แล้ว ก็คุยกันเหมือนหมู่มนุษย์คุยกันอย่างเงี้ยแต่เทวดาจะคุยแตกต่างจากมนุษย์คือคุยด้วยปากก็ได้ หรือ คุยด้วยใจก็ได้
เออ
อย่างนี้ไง
ครับ
สมมติกุ๊กกับกิ๊กนี่
อ่า
เนาะสองสาวนี่ หันไปยิ้มกันก็อาจจะ
คุยกันแล้ว
คุยกันเรียบร้อยแล้ว ว่าพรุ่งนี้จะมอบขนมอะไร หรือจะพาไปบูธไหน นี่นะจ๊ะสื่อสารทางใจโดยไม่ต้องพูดอะไร
ครับ
อย่างนี้ไง เขาอย่างนี้เนาะ
ครับ
หรือจะพูดก็ได้ แล้วก็ได้ขอบอก ทุกภาษาแหละ ดีไหม
ดีครับ
นี่ ไม่ต้องมานั่งท่องจำอย่างนี้ ปรืดเลยนี่นะ <laughs> ถึงไหนแล้วล่ะ ก็จักพากันโจทย์จันและจักมาประชุมรวมกัน
โอ้
นี่ ส่ง SMS ภาพไปปรากฏอย่างนี้นะ
ครับ
มาเลยพลึบมาเลย และผืนนี้ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในตอนนั้น เรียกได้ว่าในวันนั้น สวรรค์ จะร้างราจากเทวดากันเลยทีเดียวโอ้
โอ้
นี่ วิมานว่างเลย
โอ้
นี่ วิมานว่างแต่มีเจ้าของนะ
ครับ ครับ
และในช่วงนั้นเองสิ่งอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้น ในขณะที่เทวดาพรหมพลึบมานั้นน่ะ
ครับ
ก็มีสิ่งอัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ ปราสาทแก้วสามฤดู ที่พรั่งพร้อมไปด้วยเหล่าบริษัทบริวารของอชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ หรือพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
นี่ จักลอยขึ้นไปบนอากาศ
โอ้
เพื่อรองรับการออกบวชที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์
โอ้
โอ้
โอ้โห
ไปด้วยปราสาทแก้ว
โอ้
ประดุจดังพญาหงส์ทอง
อืม
นี่ที่กำลังบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าฉะนั้น
โอ
โอ้้ แล้วก็มาขยายความเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าส่วนเหตุที่ทำให้เกิดความอัศจรรย์ถึงขนาดนี้ นี่ ไปทั้งหลังเลย
ครับ
นี่งี้นะจ๊ะ ทั้งนี้ก็ด้วยบุญญานุภาพของอชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์เป็นหลัก
ครับ
นะ80 อสงไขยแสนมหากัป เมื่อบุญญานุภาพของพระองค์มา ร่วมกับบุญญานุภาพของเหล่าบริษัทบริวาร
ครับอืม
ที่ก็ลอยขึ้นไปด้วย
เออ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ที่ต่างคนต่างเคยสั่งสมบุญสร้างบารมี
โอ้
และปรารถนาที่จะติดตามสร้างบารมีร่วมกับพระองค์มานับภพนับชาติไปถ้วน
โอ้
ที่สร้างบารมีมากับพระองค์บ้างหรือปรารถนาที่จะ มาบรรลุธรรมในยุคของพระองค์บ้าง
ครับ
สร้างบารมีร่วมกันนะ
ครับ
นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
นี่ไง และเทวานุภาพ
โอ้
หนึ่งบารมี บุญญานุภาพของพระบรมโพธิสัตว์
ครับ
เป็นหลักสองของแต่ละคน
ครับ
สามเทวานุภาพ
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ตลอดหมื่นจักรวาลที่มาประชุมรวมกันในวันนั้นเป็นส่วนเสริม
โอ้
จึงทำให้เกิดเหตุอัศจรรย์เช่นนี้
สา
โอ้นี่เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
เอาอีกเนาะ จากนั้นปราสาทแก้วสามฤดูพร้อมด้วยเหล่าบริษัทบริวาร เรานึกถึงปราสาททั้งหลังที่มีบริษัทบริวารเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
ก็จะลอยวืดขึ้นไปบนท้องฟ้า
ครับ
แล้วก็เคลื่อนไป
โอ้
เข้าไปในป่าใหญ่
เออ
และก็ไปประดิษฐานอยู่ภายในป่าแห่งนั้น
อืม
ซึ่งภายในป่าที่ปราสาทแก้วสามฤดูประดิษฐานอยู่นั้น เป็นสถานที่ที่สงบร่มรื่น
อืม
เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมของท่านอชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์
ครับ
หรือพระศรีอริยเมตไตรเป็นอย่างยิ่ง
โอ้
นี่ด้วยอานุภาพแห่งบุญเนี่ย
โอ้
ก็จะดึงดูดไปสู่ ป่าอันลื่นลม
โอ้
อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
นี่ เราไม่ต้องไปแสวงหาว่าป่าไหน
ครับ
นี่แต่ด้วยอานุภาพแห่งบุญ
ครับผม
วืดไปเลย
ครับ
เมื่อ เราตัดตอนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวมันเสียาวไป ว่าจิตพราหมณ์บรมบริษัทหรือพระศรีอริยเมตไตร ได้ประทับยืนณผืนป่าแห่งนั้นแล้ว นี่นะ ลงมาจากปราสาทนี่นะ
ครับ
อัฐบริขารนเป็นทิพย์ ซึ่งมันเกิดขึ้นด้วยบุญญานุภาพของพระองค์และอานุภาพของท้าวมหาพรหม
ครับ
บุญญานุภาพของพระองค์เป็นหลัก
ครับ
อานุภาพของท้าวมหาพรหมเป็นส่วนเสริม
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ก็พลันบังเกิดขึ้นเพื่อรองรับการออกบวชของพระองค์ในทันที
สาธุ
พระองค์ทรงตัดพระเกศาด้วยพระขรรค์แก้วแล้ว ความเป็นภิกษุก็พลันมาเกิดขึ้นแก่พระองค์ในกาลนั้นเอง
โอ้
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 นี่บารมีเต็มเปี่ยมนี่
ครับ
พอตัดปั๊บผมก็ จะ ขดเป็นทักษิณาบนเหมือนก้นหอยอย่างนั้น
โอ้
รอบศีรษะท่าน อะไรพอดีพอดี
โอ้
กำลังงามอย่างนี้นะตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
มันก็คล้ายๆกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ผ่านมา
ครับ
อย่างนี้นะ
โอ้
เมื่อมหาชนทั้งหลายเห็นความอัศจรรย์ที่นั้นแล้ว คือ เห็นปราสาทแก้วทั้งหลังลอยเข้าไปในอากาศ
ครับ
แล้วก็ลอยไปลงในป่าใหญ่
เออ
โอ้เคยเห็นลอยทั้งหลังนี่
โอ้
ทุกคนต่างก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในการออกบวชของพระองค์เป็นอย่างมากเลย ต่างก็มีความปรารถนาอยากที่จะออกบวชตามพระองค์ด้วย
สาธุ
เป็นอย่างยิ่งเลย
โอ้
โอ้โหก็ชี้ชวนกระดับไปกันทั้งหลังอย่างนี้
เออ
นี่เนาะ แล้วก็มีบริษัทบริวารอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
โอ้งี้ถ้าเป็นเราก็ออกบวชแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
นี่เนาะเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกเนาะ แม้แต่ละคนจะต่างกาย แต่ใจทุกคน ล้วนรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์
โอ้
คือ อยากที่จะออกบวชตามพระองค์ไปด้วย นี่จ้ะ
ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเกิดความรู้สึกเช่นนี้
ครับ
ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ บุญในตัวของแต่ละคน
เออ
ที่ต่างเคยสั่งสมบุญสร้างบารมี และปรารถนาที่จะติดตามสร้างบารมีร่วมกับพระองค์มานับภพนับชาติไม่ถ้วนนั่นเอง
โอ้
ดังนั้นเมื่อบุญในตัวที่แต่ละคนสั่งสมมาได้ช่องส่งผล ทุกๆคนที่ได้เห็นการออกบวชของพระองค์ในวันนั้น จึงอยากที่จะออกบวชตามพระองค์ในทันที
สาธุ
นี่เรากำลังพูดถึงยุคหน้านี่นะจ๊ะนี่ตอนนี้ยังไม่เกิด
ครับ
แต่ยุคหน้าจะเกิดอย่างนี้นี่ตามตำราเขาว่าแต่ณตอนนี้พระองค์ยังเป็น
ครับผม
เทพบุตร อยู่ บนสวรรค์ชั้นดุสิต นี่นะจ๊ะตอนนี้นี่นะ เมื่อมหาชนทั้งหลายต่างมีความปรารถนาเช่นนั้น คือเห็นปราสาทลอยไป ก็เกิดอยากจะออกบวชตามพระองค์ ความอัศจรรย์ก็เลยบังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
นี่นะจ๊ะ คือเกิดขึ้นตั้งแต่พระองค์ออกบวช แล้วก็บริษัทบริวารอยากออกบวชตามแล้วก็ลอยไปทั้งปราสาท
ครับ
มหาชนเห็น โอ้เป็นอัศจรรย์อย่างนี้ก็
ออกบวช
นี่นะจ๊ะ
ครับ
ความอัศจรรย์ว่าตายก็ปรารถนาจะออกบวชเช่นเดียวกัน ความอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง สมมติว่าบวชหมดทั้งโลกอะไรมันจะเกิดขึ้น
เออ
นี่ขนาดยังไม่หมดทั้งโลกยังเกิดอย่างนี้เลย
อ่า
ดูนี่นะจ๊ะ
ครับผม
ความอัศจรรย์ที่ได้บังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้ มหาชนทั้งหลาย ที่ได้เห็นการเสด็จออกบวชของ อชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ต่างก็ลอยขึ้นไปในอากาศได้
โอ้ โอ้
แต่เดิมมันแหงนคอดูแต่พอตัดสินใจออกบวช
เออ เออ โอ้
ทั้งหมด
ครับ
ลอยขึ้นไปได้เลย
โอ้
ด้วยบุญญาณุภาพของอชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ หรือพระศรีอริยเมตไตร และบุญญานุภาพของแต่ละคน
สาธุ
ที่ได้ต่างเคยสั่งสมบุญสร้างบารมี ร่วมกันมา
โอ้
เพื่อได้ออกบวชและได้มาบรรลุธรรมในพระศาสนา ของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ
คือ้บางครั้งพอเจอกับพระองค์นี่นะก็สร้างบุญร่วมกัน
ครับ
แม้ไม่ได้เจอแต่ได้ทราบกิตติศัพท์อันงามนี้ ดีงามนี้
ครับ
สั่งสมบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนา เหมือนในยุคปัจจุบันก็มีตั้งความปรารถนากันอยู่
ครับผม
อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
และแม้ปัจจุบันนี้นี่ ปลีกวิเวก
ครับผม
ตั้งความปรารถนาไปอยู่ถึงตรงนั้นก็มี
โอ
โอ้้ นี่จ้ะ
โอ้
ถ้าเราวันนี้เดี๋ยวเราไม่ได้ไปมองโกเลียเราก็ต้อง
ต่อได้ครับต่อได้ ต่อได้
โอ้โหเรื่องนี้สนุก
กาสโนครับ
นี่เนาะ เมื่อจิตตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงออกบวช ดำรงเพศสมณะแล้ว นี่ตัดช็อตมาเลยนะจ๊ะ
ครับผม
พระนางจันทมุขีเทวีซึ่งก็คือ อดีตพระอัครมเหสีของพระองค์
ครับ
จะนำเอาข้าวมาทุปายาต
เออ
อย่าลืมถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้
ครับ
ผู้ที่นำข้าวมาทุปายาตมาคือ
นางสุชาดา
นางสุชาดา
ครับ
แต่นี่โอพระนางจันทมุขีเทวี
โอ้ ครับ
นำข้าวมาทุปายาตอันมีโอชารสดังอาหารทิพย์
โอ้
มาน้อมถวายแด่พระองค์ในการนั้น
โอ
โอ้
้
นี่นะจ๊ะ พระสร้างบารมีร่วมกันมา
ครับ
นี่80 สงไขยแสนมหากัป
โอ้โห
ครั้นเมื่อพระ อชิตพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ ตอนนี้เป็นพระแล้วนะจ๊ะ
ครับ
หรือพระศรีอริยเมตไตรทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว คือฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จักเสด็จไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เทวดาเห็นไหมจ๊ะว่าหนีไม่พ้นเลย
เออ
เทวดาจะตั้งมาเป็นเจ้าหน้าที่
ครับผม
นี่นะจ๊ะ ได้จัดเตรียมเส้นทางเอาไว้
อ๋อ
เทวดาจัดเตรียมเส้นทางไว้ ส่วนว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างไร และทำไมพระองค์จึงต้องเดินทางไป เราคงต้องติดตามกันตอนต่อไป แต่ตอนนี้ นี่เนาะ ธรรมะ อะไรจะแสงสว่างแห่งชีวิต แสงสว่างสวรรค์